สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับลาวพัฒนาก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับเลขจากประเทศลาวนะครับวันนี้ก็เป็นวันวันจันทร์นะครับ สี เหลืองนะครับสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับสำหรับลาวพัฒนาก็จะขอเรียนให้ท่านที่เข้ามาใหม่ทราบนะครับว่าลาวพัฒนานี้จะมีเฉพาะวัน จันทร์พุธศุกร์เท่านั้นนะครับ จันทร์พุธศุกร์นะออกเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเป็นหลักนะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่าก็ดู วิวที่ประเทศลาวนะครับเป็นอย่างนี้นะอันนี้ที่ประเทศลาวนะครับวัดเขาคนมาทำบุญเยอะแยะไปหมดเลยประมาณนี้นะครับ เหมือนกับประเทศไทยเลยหลังคาบ้านหลังคาอะไรก็เหมือนกัน วัฒนธรรมเหมือนกันนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับสำหรับลาวพัฒนาก็มีอะไรมาให้ท่านชม วันนี้ครับห้าหกเจ็ดนะ ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับห้าหกเจ็ดวิ่งลูด หกกับเจ็ดนะครับเน้นที่หกนะอ่าเน้นที่หกนะครับประมาณนี้หกอะไรหกแปดแปดหกหกเก้าเก้าหก หกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกนะครับส่วนสายเจ็ดเจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับอืมตัวรองคือห้านะครับรอง คือห้านะครับอืมใครชอบลองก็จัดไปนะครับลาวพัฒนาออกเฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์นะครับจันทร์พุธศุกร์นะอ่าสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะอ่าประมาณนี้นะครับอืมเชิญมา หกกับเจ็ดนะครับหกแปดแปดหกหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกหกสองสองหกนะครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดนะครับส่วนตัวรองคือห้านะครับถ้าห้ามา ห้ามาก็คงจะเป็นห้าแปด ห้าเก้าห้าศูนย์นะครับถ้าลองมานะครับเอาทางนี้เด่นนะอ่าเอาทางนี้เด่นนะครับประมาณนี้ทางนี้ย่อมเป็นรองนะครับถ้าเกิดเอาทางนี้เด่นอันนี้เน้นที่หกนะอ่าประมาณนี้นะครับ ลาวพัฒนานะครับกดติดตามไว้นะครับกดติดตามกดถูกใจได้นะครับจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รุ่นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้คิดกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับวันที่วันจันทร์ที่ยี่สิบสี่นะวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ